คำเตือน โปรดใช้ดุลพินิจวิจารณญาณในการรับชม เนื้อหาในคลิปเป็นการคำนวณคณิตศาสตร์ทางสถิติ เพื่อใช้เป็นแนวทางและช่วยในการตัดสินใจ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ถูกกฎหมายเท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมาย สวัสดีครับเพื่อนสมาชิกครับ สามสิบธันวาคมงวดนี้ครับ เราก็อีกห้าวันนะครับ ปักหลักหน่วยบนสูตรใหม่มาฝากกันแชร์กันในคลิปนี้ครับ สถิติหกงวดนะครับ ขอให้โชคดีนะครับ สิ้นปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะครับร่ำรวยร่ำรวย หน่วยบนงวดนี้ใช้สูตรไหนครับ หน่วยบนงวดนี้ใช้หลักหมื่นบวกหลักสิบสองหลักแค่นั้นครับ ไปบวกหนึ่งสามห้าคงที่ เอาละครับ เดี๋ยวคำนวณด้วยกันนะ ลองดูวันนี้จะมีสิบบนหน่วยบน มาประกอบกันเป็นสองตัวบนดูซะหน่อยสิ ถ้าหมื่นหลักหมื่นหลักสิบนะนี่ขีดไว้ตรงนี้หลักหมื่นกับหลักสิบนี่เนาะ ไปบวกหนึ่งสามห้านะ ลองดู สิบหกกันยายนถอยหลังหกงวดงวดแรกเฟ้นหาวันที่หนึ่งตุลาคม สิบหกกันยายนเนี่ยผลการออกรางวัลที่หนึ่งเนี่ยหลักหมื่นเลขสี่ หลักสิบเลขแปดผลรวมคือสิบสองแล้วเราไปบวกตัวเลขคงที่ในวงเล็บเนี่ยนะครับหนึ่งสามห้า สิบสองบวกหนึ่งเป็นสิบสามเอาหลักหน่วยคือเลขสาม สามบวกสามเป็นหก หกเดินหน้าห้าเป็นสิบเอ็ดได้เลขหนึ่ง สามหกหนึ่งนะเฟ้นหาหน่วยบน งวดต่อมาหนึ่งตุลาคมแปดเก้าสาม สามเข้าไหมเข้าหน่วยบนถูกต้องเอาละนี่แหละครับสูตรงวดแรกผ่าน หลักหมื่นหลักสิบครับสองหลักสามบวกเก้าเป็นสิบสองเดินหน้าหนึ่งเป็นสิบสาม สามบวกสามเป็นหก หกบวกห้าเป็นสิบเอ็ดได้เลขหนึ่ง สามหกหนึ่งอีกแล้วนะ สิบหกตุลาคมศูนย์ห้าหนึ่ง หนึ่งเข้าหน่วยบน สองงวดผ่าน งวดที่สาม แปดบวกห้าสิบสามบวกหนึ่งสิบสี่ได้เลขสี่ สี่บวกสามได้เจ็ด เจ็ดบวกห้าเป็นสิบสองได้เลขสอง สี่เจ็ดสองครับออกสี่ศูนย์สี่ สี่เข้าหน่วยบนเอาละสามงวดผ่าน งวดต่อไปครับหลักหมื่นเลขศูนย์หลักสิบเลขศูนย์บวกกันได้เลขศูนย์เดินหน้าหนึ่งได้หนึ่ง หนึ่งบวกสามได้สี่ครับสี่บวกห้าเป็นเก้า หนึ่งสี่เก้าสิบหกพฤศจิกายนออกหกหกหนึ่ง หนึ่งเข้าตำแหน่งหน่วยบน สี่งวดผ่านครับหนึ่งงวดสองงวดสามงวดสี่งวดงวดที่ห้า เจ็ดหกเป็นสิบสามบวกหนึ่งเป็นสิบสี่ได้เลขสี่ สี่เดินหน้าสามได้เจ็ด เจ็ดบวกห้าเป็นสิบสองได้เลขสอง สี่เจ็ดสองครับออกเก้าเก้าสี่ สี่เข้ามาในตำแหน่งหน่วยบนครับ หนึ่งธันวาคม สิบหกธันวาคมครับศูนย์บวกเก้าได้เก้าเดินหน้าหนึ่งได้สิบใช้เลขศูนย์ ศูนย์บวกสามได้สาม สามบวกห้าเป็นแปด ศูนย์ สาม แปดครับออกศูนย์ สาม ศูนย์ สาม สิบหกธันวาที่ผ่านมาล่าสุดเลขหามครับสาม ศูนย์ สาม สามเข้าตำแหน่ง หน่วยบน เป็นว่าหกงวดครับสถิติถูกต้องนะครับ หน่วยบนนะครับ แปด เก้า สาม สามเข้าครับหน่วยบนศูนย์ ห้า หนึ่ง หนึ่งก็เข้าสี่ ศูนย์ สี่ สี่เข้าครับงวดสาม หก หก หนึ่ง หนึ่งเข้ามาครับเก้า เก้า สี่เลขสี่ครับแล้วก็สาม ศูนย์ สามเลขสาม วันที่เจ็ดครับสามสิบธันวาคมที่จะถึงนี้สิ้นปีเก่าครับ สถิติหกงวด หลักหมื่นเลขศูนย์หลักสิบเลขศูนย์บวมกันได้เลขศูนย์เดินหน้าหนึ่งเอาเลขหนึ่งครับ หนึ่งบวกสามได้เลขสี่ สี่บวกห้าได้เลขเก้า เอ๊ะเลขเก้าวนเวียนวนเวียนอยู่นะครับเลขเก้าน่าสนใจงวดที่แล้วจากกระเด็นเลขสี่ก่อนนั้นเลขเลขเก้า สี่กับเก้าครับงวดนี้น่าสนใจมากนะครับ หน่วยบนครับหนึ่งเลขหนึ่งเลขสี่เลขเก้าครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้สวัสดีครับ คำเตือน โปรดใช้ดุลพินิจวิจารณญาณในการรับชมเนื้อหาในคลิปเป็นการคำนวณคณิตศาสตร์ทางสถิติเพื่อใช้เป็นแนวทางและช่วยในการตัดสินใจ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ถูกกฎหมายเท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมาย